โว้โว้โว้เฮ้ยเฮ้ย Carver มึงกำลังทำบ้าอะไรอยู่น่ะ
God. Holy shit, what the? Lamar, are you okay? I'm coming home.
เอาละสวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับรายการ Joker Black 47 นะ อันนี้ก็อยู่กับเกมตายบนพื้นที่ว่าง 3 นะครับ จากคราว part ที่แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็น part 4หรือได้ไหมนะ หรือจะเรียกว่าเป็น part เสริมดีว่าเอิร์ธฮะ เพราะคลิปนี้จะเป็น
สี่ เป็น
เพราะคลิปนี้เป็น part ที่ 4 แล้วจะอันนี้จะเป็น quest เสริม ซึ่งเราจะมาดูกันต่อเลยว่า quest เสริมนั้นจะมีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันต่อเลย เอ้ย Carver นายคิดว่านายเป็นทหารอ่ะเขาให้เขาถามเลยสิว่านายเป็นทหารนายเป็นรบมาเป็นยังไงบ้าง แล้วรบมากี่ปีแล้วล่ะ
เอางี้นายนั่งลงก่อน จะเรื่องเล่าให้ฟังชายคนหนึ่งที่ฉันไม่เคย รบชนะเลยเว้ย ฉันสู้กับทหารคนเนี้ยเป็นนายพลเว้ย
อืมอืมอืม
ฉันสู้มา7 ปีแล้ว ยังไม่ชนะเลยเว้ย เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าปีที่8แล้วฉันก็ต้องพยายามสู้กับพลทหารเอกคนนี้ต่อไป
กู เออเออ เออ
ฮะ
กูยืนขึ้นเลย <laughs> กูยืนขึ้นเลย
นายพร้อมสู้ไหม
โอเค
ทาตาเกะ
ถ้า
ทาตาเกะ
เออ ฝั่งนู้นอะ มีศัตรูอยู่
อีกฟากหนึ่งของยานลำนั้นมีศัตรูอยู่สินะ
โอเคเออเราไปกันดีกว่าไหมเรา
เบียวชิบหายเลยมึงลงไปดิเร็วๆ
<laughs>
กูเขินกูเขิน
ดมตูดกันไม่ได้เหรอะ
อ้าว
เหมือนเกมไอ้เหี้ยไอเนี่ยไอ
เก
Resident Evil อะมันนั่งดมตูดกันอะ
เกเร
เออจำได้ว่ามียาน
อ้าวแล้วมึงจะลงมาทำไมเนี่ย
เอา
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 อ้าววิศวกร
วิศวกรฮัลโหล จาก part ที่แล้วเราก็ได้ไปทำการอะไรนะ ไป quest เสริมซึ่งเราไปเปิดเราได้ไปรู้ความรู้กับระบบยานว่ายานนี้มีการทะเลาะกันภายในแล้วก็ทำการปิดยานทำให้คนในยานตายแล้วก็กลายร่างนะ ซึ่งเราก็ได้เป็นความรู้เสริมนิดหน่อยเกี่ยวกับ The Marker นิดเดียวเองใช่ไหมเอิร์ธเหมือนเป็นน้ำอ่ะแต่ยังไม่ใช่เนื้อเว้ยที่เราว่า
โอ้ ใช่ กูบินละ
ซึ่งเราจะไปกันดีกว่า
บาดาวี
เฮ้ยเอิร์ธเดี๋ยวนะ กู
ว่า
ข้างหลังข้างหลังไอสัตว์ข้างหลัง เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่แล้วไอสัตว์ลูกกอกสามสี
ผมมีสองตัวเลย
ปลาดาวห้าแฉก เดี๋ยวนี่ไงไอสัตว์เหี้ยอะไร
อะไรวะนะ
โหระบบเสียงเกมแม่งทำดีจัดอะเอิร์ธ
เสียงมันอยู่ว่าไกลจริงๆนะ
เออ มันคิดถึงไอ้นี่วะไอ้เหี้ยที่เราเล่น
อันนี้อะไรวะยาไง
Garry's Mod อะนึกออกปะ <laughs> ที่เรา
ออปติคอลแฮปโทษผ้า
เออโคตรเหี้ยเลยสัตว์
ติคอลแฮปโทษผ้า
อย่าไปพูดดิอย่าไปพูดคำสาปไปเคิร์ชิบหายเลย
ปะ ยานตกเลยไง
อ๋อเอิร์ธกด Z เพื่อปรับองศาเว้ยลองกดดิ
อ๋อ reset นี่ไง ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเว้ยมึงคิดเหมือนกูไหม
เหมือนยังไม่หมดใช่ไหม
ใช่ใช่รู้สึกว่ายังมีอะไรสักอย่างแถวนี้เว้ย
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
เออช่างแม่งมันเถอะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมึงปล่อยมันกินน้ำแดงไปเออถ้าเกิดสังเกตดีๆตามอวกาศจะมีของกระจัดกระจายเต็มอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยวกูจะตายอาจจะจะหมดเดี๋ยวกู
เออถ้าเกิดเจอไอ้เนี่ยเจอไอ้ขอบเหลืองๆอ่ะอันนั้นอ่ะถ้าเกิดยิงแล้วมันจะมีออกซิเจนออกมาได้ด้วยนะ
ไม่ใช่
เอิร์ธ
อืม
ทางนี้มีประตูเข้าเว้ย
ว่า นะแป๊บนึง
แต่มีที่เอาเติมออกซิเจนด้วยเอิร์ธเดี๋ยวกูส่งออกซิเจนมาให้มึง เหี้ยหยิบไม่ได้
กูมาแล้ว
โหคุณผู้ชม ดูฉากนี่ดิวะ ดูพลังของ EA ดิ ไอ้ค่ายเหี้ยนี่แม่งโคตรเหี้ยมันปิดค่ายเกมเนี้ย ไอ้เหี้ยเอิร์ธแม่ง <laughs> เลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
จอด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มเนี่ยเอ้ย
<laughs> เอิร์ธดูฉากข้างหลังก่อนดิ
ปะ
คิดว่าไงวะ
โศกนาฏกรรมไง
ไอ้เหี้ยนั่นเหมือนยาอิชิมุระเลยวะ
อ้าว
แต่ยาอิชิมุระมันใหญ่กว่านี้วะ
อันนี้อะไรวะอ๋อที่เก็บของเออ
ไหนดูดิโอ้เอิร์ธ หนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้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 ทางนี่มันทางสะเทนเดี๋ยวกูเก็บไว้
โอ้ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มฟาร์ม กูได้เหี้ยอะไรอุปกรณ์เดิมๆอีกแล้วกูได้อะไรเนี่ย
น่าจะไว้คาปืนวะ
cam standard ทำอะไรได้วะกูไม่รู้อ่ะ
เอาไว้ทำปืนเนี่ยปะ โอ้ดีนะที่แวะมาของดีนะเนี่ย
ใช่ โอ้โหของเยอะอะดีนะกูช่างสำรวจเออเราต้องเป็นช่างสำรวจแล้วว่ะ
อ้าววิศวกรเป็นช่างสำรวจอ้าว
และ map เหี้ยเกมเหี้ยนี่แม่งอย่างกว้างไอ้ให้ตายเถอะกูจะสำรวจยังไงหมดวะ
มันมีจุดๆเป็นจุดๆใหญ่ๆมันจะมีของอยู่มั้ง
เออเราไปกลับไปที่ยานนี้ดีกว่าไอ้ยาน skiff เราอะยาน skiff ปุกนิก
ปุกนิกเฮ้ยเฮ้ยใครยิงแล้ววะ
เออมันอยู่ตรงไหนวะอยู่นู่นกด B จาก part ที่แล้วนะครับเหมือนเราจะได้ไปได้โค้ดรหัสอะไรจากยานลำเก่ามาซึ่งเราจะต้อง
มึงแวะขวาก่อน
อะ
มึงแวะขวาก่อน
มีอะไรวะโอ้กูเห็นแล้วเพื่อน ของดี เข้าไป nice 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 ไอ้เฮียเข้าไม่ได้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออ โอ้โหโอ้โห โอเคลงจอด
ลงจอด
ละบ๊ายบายก่อนนะน้องๆเดี๋ยวกูขับเองเว้ย
กดละ
ไอฟิลเบอร์หนึ่ง
ไอฟิวเบอร์หนึ่ง
มากูขับเองเออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลยตายแน่นอน
เอาล่ะ
โอเค ซึ่งเราจะไปที่ยาน
บูซิลอฟ
เหมือนจาก part ที่แล้วซึ่งเราจะได้รับสัญญาณแปลกๆมาจากยานลำนี้นะคุณผู้ชมเราจะไปสำรวจกันดีกว่าถึง quest มันจะไม่ได้บอกก็เถอะแต่เราจะไปสำรวจว่ามันมีอะไรบ้าง
มีกูอยู่กูนั่งอยู่เนี่ย
ว่างานไหนสัตว์
เป็นอีกร่างหนึ่งไว้เป็นอีกร่างหนึ่งไว้ แยกไว้อยู่
<laughs> ไอ้เหี้ยสแตนเนี่ย โอเค
สแตนโด
โอ้ เอิร์ธเสียววะ
มึงไม่ชนเลยเหรอสักอย่างเลยมึงเก่งขนาดนั้นเลย
การ skip
ดู โอ้โอ้
ไง
skip เออจริงการ skip
<laughs>
เลยเว้ย
ไหนลงจอดสถานีไหนวะ ยานลำแรกนี้เราเคยมากันหรือยังวะเอิร์ธกูลืมไปแล้วอ่ะ
ยัง มั้งก็จะมาลำ
ยังไม่เคยมาเลยใช่
เรามาจากลำมาจากลำที่สองแล้วก็ไปเธอนั่น
โอเคไปออก
กูลงละกูลงละ
อ๋อ
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
โอ้เฮียมีอะไรให้สำรวจเต็มเลยวะ ไปดีกว่าเว้ยกด นี่ไงเพื่อความมั่นใจและแน่นอน
อ่ะเติมอีกกูเติมอีก
มึงว่าเราสามารถบินตัวเปล่าไปถึงตรงนู้นป่าวะ
มึงดูเหี้ยดิ
ฮะ
มึงเห็นอะไรขยับปะวะ
ไหนวะเฮ้ย
มีข้อความจาก CMS บูซิลอฟ พ่อ
ฮะ
พ่ออยู่ไหน พ่อผมกลัว พ่อ พ่อ
What the hell?
อะไรวะนั่นน่ะ มีข้อความจาก CMS บูซิลอฟ พ่อ
ฮะ
พ่ออยู่ไหน พ่อผมกลัว พ่อ พ่อ
Isaac, head to that ship.
ไอ้แซค ไปยานนั้นกันเถอะ
So we can get in? Yeah, just
นายแน่ใจนะว่าจะเข้าไปอ่ะ
ได้ไปที่ airlock ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย
ไปก่อนเว้ยมีลูกกูอยู่ในนั้นเว้ย
ไอ้เอ้ยมึงได้ยินอะไรมึงคุยกับใครคนเดียวเมื่อกี้กูไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
กูมีข้อความติดต่อมาหา
มีลิงก์ส่วนตัวมาหามึงเหรอ
เฮ้ยมึงดูตรงนั้นดิเฮ้ยอะไรวะ
ว่าเรา เฮียโคตรน่าเกลียดเลยสัตว์มึงจัดการมันดิ อยู่ไหนวะเอิร์ธอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว เออใช้เจเนซิส นี่ไง ยิง
กูโดนรัวๆเลยเนี่ย
ยิง ยิง ช่วยยิงดิเอิร์ธ โอ้โห
ยิงอยู่
โอ้โห เจเนซิส
มันคืออะไรก็ไม่รู้เว้ย
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดว่ะมึงคิดว่าน่าเกลียดไหม
มันน่าเกลียดแล้วมันก็เหี้ยมากเลยเว้ย
กูว่าภาค2กับภาค1น่าเกลียดกว่านี้เยอะเลยเว้ยโอ้ยของดีอะไรอ่ะฮีแหละ
แหละ
content resource and rare part เขาบอกเป็นส่วนชิ้นส่วนสำคัญอ่ะ
อะไร
กูก็ไม่รู้อ่ะเก็บไปยังวะมึงเก็บไปยัง อ่ะกูยิงให้
ยัง
เนี่ยเก็บไปดิ
ไม่เห็นมีเลย
หรือว่ากูเก็บไปแล้วแล้วมันเข้าตัวมึงไปเลยวะ
นั่นแหละดิก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นขึ้นเลยไปทางไหนวะเนี่ย airlock
ทางเข้ายานอยู่ข้าง ตรงไหนวะ เฮียกด Z ปรับมุมกล้อง
กด B กด B นี่ไง
ไม่ใช่กด B มันกลับไป quest อ้าว
ก็นี่ไงก็ quest ไงมึงไม่ไป quest เด้อ
นี่ไงเฮ้ยแต่กด J เออพอกด J แล้วมันมีพึ่ง quest เสริมเว้ยคิดว่าไงวะ
เออที่เราทำอยู่
ตอนแรกที่ไม่มีอ่ะ โอเคกูมาละ
เร็วๆคอนดิชั่นจะหมดไอ้เหี้ย
เออว่ะเหลือแค่100 กว่าวิเข้าไปเลย
แหละ
โอเค
โอ้กูจะไปหาลูกชายกู my son
โอ้ยอ้าวใช้เจเนซิสหมดไปแล้วอ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าวแย่ละ
อ้าว
ไม่มีให้เติมดูดิข้างหลังดูหลังกูก็พริบได้ด้วย
ไม่เอาเรื่องเอาเปิดละเปิดละ
โอเคเข้าไป
ฮัลโหล ลูกพ่อมาหาแล้ว
Hey, we're not getting any.
เฮ้ย
เฮ้ย ที่นี่มี อากาศดีๆเลยนะ
Life support must be offline.
ระบบดำรงชีพน่าจะไม่ทำงาน นะ
You sure this is a good idea?
แน่ใจว่าเป็นความคิดที่ดีอ่ะ
How long can you hold your breath?
แต่แกจะได้แค่นั้นนานแค่ไหนเหรอ
Fine.
โอเค ก็ได้
If we can find the life support systems, maybe we can get the air flowing again.
เราหาระบบดำรง ชีพเจอบางทีเราอาจจะทำให้อากาศกลับมาเต็มอีกครั้ง
Look for oxygen containers in the meantime.
ครั้ง เรามองหาอากาศสำรองไว้ก่อนแล้วกันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เอิร์ธไอ้เหี้ยโอ้โหผมมาจากไหนเนี่ยเหี้ยมันเป็นสูญญากาศแล้วแม่งไม่ได้ยินเสียงอะโคตรเหี้ยเลยเว้ย
ไอ้ฟิว โอ้เสียวใจเต้นโอ้
มึงแอบตุ๋ยตูดกู
เสียวใจกูเต้น
ไอ้เหี้ยเอิร์ธ เราต้องรีบลงไปด่วน ก่อนที่เราจะตายเว้ย จะขาดใจตาย
ไอ้แซกเร็วไอ้แซกเร็ว
ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า
ไอ้แซกมันมาแล้วไอ้เหี้ยกูลงละเจอกัน
ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา ไอ้เหี้ยอะไรมัน slot machine
อะไรวะนั่นน่ะ
เฮ้ยเอิร์ธข้างๆมึงตัวเหี้ยอะไรวะล่ะไอ้เอิร์ธ โอ้โหเอิร์ธชิบหายแล้วเว้ยมึงอะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยเอิร์ธชิบหายแล้ว อากาศจะหมด
ยิงอยู่
อากาศจะหมด แย่แล้วเหี้ยกูต้องหาเอิร์ธ ไอ้เอิร์ธ
ไอ้กูยิงอยู่กูยิงอยู่
หา
Get over here!
โอ้โอ้
แมลงแมลงแมลง
โอ้โอ้ ไอ้เอิร์ธ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ออกซิเจนกูหมดออกซิเจนกูหมดช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ก่อนที่กูจะตายเว้ย
ยุ่งอยู่
เอิร์ธ ไอ้เอิร์ธ
แป๊บนึงแป๊บนึง
คันหลังทำไงวะ
คันหลังก็เกาดิวะ
ไอ้เอิร์ธกูว่า ชิบหายแล้วอะแม่ ง
We're not getting any air.
เรา ต้องไป recover ออกซิเจนคืน
Life support must be offline. You sure this is a good idea?
โอ๊ยโอ๊ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์ช่วยกูช่วยกูชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยโอ้โห
If we can find the life support systems, maybe we can get the air flowing again.
กระทืบแม่ง ไอ้ สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
Look for oxygen containers in the meantime.
เอิร์ธเราว่าเราไปสู้มันไม่ได้นานแล้ววะ
ต้องรีบไปต้องรีบไปเดี๋ยวมันฟื้นนะเฮียมันฟื้นได้
ข้างนอกแถวนี้ไม่มี ไม่มีออกซิเจนให้เราเลยเว้ย เออลงมา
กูลงอยู่ติดมึงอ่ะโอ้ยเฮียมันมาแล้วลงละ
เฮียเฮียอย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้กูว่านะ กูหนีก่อนไอ้เฮีย
โอ้ย
ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้เฮียอ้วนไอ้สัตว์
ไป
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอิร์ธมากูได้แล้วได้ถังออกซิเจนแล้ว โอ้
เติมเติมกูเติม
เอาดิ
ไป
ทำไมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอยู่วะได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินหมด มันไม่มีออกซิเจนไง
เอ๊ะมันสุญญากาศมันสุญญากาศเงียบจนเราได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเลยเหรอวะ
ใช่มันเงียบทุกอย่างเงียบหมดเลยเว้ย
เออ เราจะกลับไปจัดการกับไอ้เหี้ยอ้วนดีไหม
ไม่อะไปต่อดีกว่าเปิดออกซิเจนแล้วเราค่อยไปล่อมันดีกว่า
โอเค
กดดิมันก็เรียกดิ
เออ
ลิฟต์โง่
เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลย โอเคเอ้ยทางนี้ไปได้นะ ห้องเก็บของ
เออเราไป ฟาร์มกูฟาร์ม
โคตรกดดันเลยว่ะเราไม่สามารถไอ้นี้ได้
ฟาร์ม ไม่ได้เดินลันล้าได้วะ
เรามีออกซิเจนจำกัด
อ่ะลิฟต์มาละ
เราต้องเล่นกับเวลาว่ะคุณผู้ชม
อ้าว รออยู่
ไปแล้วเร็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 วไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือ880
ปะ
วิให้ตายเถอะ ออกซิเจนออกซิเจนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันหู
โอเค เพิ่มไป200 วิ
เฮ้ยไอเชี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
โอ๊ย ไม่เห็นกูไม่เห็น ไอสัตว์ไอสัตว์ ไอสัตว์ โอ้โห
ฝากล่องใส่แม่งเลยสัส
ไอ้เหี้ยเด็กเป็ด โอ้ยเออปืนกูแรงว่ะจิ้มทีเดียวแม่งนิ่งเลยเว้ย เก็บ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 ต้องเล่นกับเวลาเว้ยเหี้ยรีบต้องรีบไม่งั้นเดี๋ยวกูตายแบบเมื่อกี้โคตรอนาถเลยเว้ยเอิร์ธ
อนาถจริงเติมเจสักหน่อยแล้วกัน
ไม่ได้ตายเพราะ Necromorph แต่ตายเพราะออกซิเจนหมดไอ้เหี้ย ตอนนี้ โอ้โหเฮ้ยเอิร์ธมีถังระเบิดระวังนะ กด Q ด้วยเอิร์ธ
ลงมาละ
เฮ้ยเอิร์ธอันนี้ถังอะไรวะ ไม่เห็นนะ
เออถังออกซิเจนหรือเปล่า
ถังอะไร ใช่เลย
ต้องเรา
<laughs> ออกซิเจนหน้าตาพี่
ไม่รู้เราต้องกลัวออกซิเจนด้วยอันนี้แล้วเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะโมเดล
explosive
อันนี้ใคร hack มึง hack เหรอ
นี่กู โอ้กระจอกอันเนี้ย
กูเป็นวิศวกรแท้ๆ แต่ให้ทหาร hack กันเลย
วิศวกรไม่ได้เรื่องเลยเว้ยต้องทหารด้วย
<laughs> ไอ้ทหารแม่งแย่งกูใช้สมองเลย
อ้าว
เออด่วนเลยเว้ย เลือดไอออกซิเจนมึงเหลือเท่าไหร่เนี่ย ออกซิเจนมึงเหลือ 190มึงรีบเล่นกับเวลาด่วนเลย
190 กว่า
กูจะขึ้นไปรอข้างบน
เรียบร้อยแล้ว
โอเค
โอเคออกซิเจนมาแล้ว
โอ้ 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 เอ้ยแบกถังอันนี้ขึ้นมาดิกูอยากใช้อ่ะ
เอาจู่ๆก็บินต่อหน้ากูเลย
<laughs> อันนี้ทางไปไม่ได้ใช่เรา ยานลำนี้ดูจากสภาพแล้วมันจะเป็นยานเก่าแล้วนะเอิร์ธ
เก่าเกินไปเว้ยปะ
หยิบถังระเบิดไปดิ
ตามหาลูกตามหาลูกอยู่
หยิบถังระเบิดไปให้หน่อย ข้างหลังน่ะ เราจะหยิบไอ้นี่ไปทางอย่างนี้เลยเว้ยเอิร์ธ
มึงก็กดดิ
แล้วก็เข้าไปพวกมึงอ่ะ
เออ
เจอกัน
พวกมึงที่อะไรมีสองคนเนี่ย
<laughs> ก็นี่ไงรวมถังด้วยไงเป็นสี่เอ้า
อ้าว เอาไปให้ พ่อพ่ออยู่ที่ไหนพ่อผมกลัวพ่อทำไมทำแบบนี้
เหตุการณ์โปรโตไกส์ไงเอิร์ธ โอ้ยไอสัตว์
ทำไม ทำไม
โว้โว้
กูไม่ได้ทำไม่รู้กูไม่รู้อีกแล้ว
Coming from somewhere in the ship.
มาจากไหนก็ไม่รู้
The transmission, don't you hear it?
มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย
เห็นไหมดิฉันพิมพ์ไหม
กูไม่ได้เก็บอะไรสักอย่างเลยอะกลับบ้านก่อน
Yeah, I'm adjusting our waypoint clock.
กูกำลังไปทางอยู่ตามมาตามมา
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยวะ
ประมาณว่ากูได้ เออกูได้ยินคนเดียวเว้ย เอา
กูไอ้แซกยังงงเลยเนี่ยว่าแบบมึงได้ยินได้ไงคนเดียว
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ไอ้ฟิวด้านบน
ไอ้สัตว์ นี่ไงเฮียโหเฮียปิวเลยวะ
แหลก
แม่งแหลกเป็นชิ้นเลยไอ้พวกนี้ต้องเจออย่างนี้แหละเว้ยเอิร์ธจริงๆนะ ต้องปั่นเป็นโกโก้ครันช์ โอเค
เอา
อันนี้กล่อง
กูยิงเป็นสายฟ้าว่ะ
โอเค โหเฮียทางแยกเยอะเต็มไปหมดเลย
เมื่อกี้เราไม่ได้เก็บเลยไงเพราะว่า เรารีบไปกัน
ใช่เอ้ยเรามาทางนี้ดิ quest มันบอกให้เราไปทางไหนวะข้างหลังงั้นเราไปทางนี้ก่อนกูขอแวะก่อนงั้นอ่ะ
เผื่อมีของ
ใช่เออแล้วแม่งมียิงด้วยโอ้โห nice nice
เก็บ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 ฟาร์มจะไปสร้างปืนใหม่แล้วเบื่อเบื่อปืนเก่าแล้ว
ข้อมูลพวกตรา อะไรเอ่ยเอาเป็นว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เออค็อกเทลเฉยเลยเฮ้ยกระสุนเก็บ
<laughs> มึงรู้ไหมค็อกเทลตอนนี้เขาไว้อะไรอะไรวะ ไอโลโก้วงเก่าแล้วก็กำลังจะทำโลโก้ใหม่มั้ง
อ๋อ
ตอนแรกกูคิดว่าใครตายก็เหี้ยเลย
เฮ้ย ไม่ใช่
ไหนกูจะล้างแค้นที่เหี้ยอ้วน ข้างหลังไปได้แต่ quest เรา
ไอ้เช่นี่อะไรอ่ะเราโกรธกูดิ
puzzle แป๊บนึงเราไปข้างหลังก่อนเว้ยเอิร์ธห้องเก็บของเว้ยไม่เอา ของเลยนะ
นี่ ไอ้เหี้ยกูพาใครไม่รู้เข้ามาด้วยเว้ย
โอ้โหเหี้ยเรารวยแล้วเอิร์ธ
เก็บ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 หมดเก็บหมดกูฟาร์มกูฟาร์ม
ว่าเรารวยแล้วเว้ย
รวยกูรวยมาก
โอเคเอิร์ธเราดีดีกว่า
นี่ไง
ไหนดูหน่อยสิ
กระจอกไอ้เหี้ยอันเนี้ย
เออ ใครๆทำได้เหี้ยโอ้นี่ไงเออช้าเร็ว
กูยังมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ตัวมึงมองไม่เลย
ๆนี่นี่นี่ไง ไหนทางไหนต่อเฮ้ยฟุบฟุบนี่ไง
ยังเห็นด้วยเอาตัวเองเลยเอาเห็นแล้ว
นี่นี่นี่อ๋อนี่เอิร์ธมึง เอาไปก่อนเลย เออ แล้วก็ข้างล่างไปเลย โอเค เสร็จแล้ว อะไรกันวะแค่นี้เองเหรอ
เต็ม unlock แล้ววะ
โอเค นี่ไงล็อกห้องประตูที่มันเข้าไม่ได้
เฮ้ย
โอ๊ย
อะไรวะน่ะ พ่ออยู่ไหน
โว้วโว้วเฮ้ยเฮ้ยคาเวอร์มึงกำลังทำบ้าอะไรอยู่น่ะมันออกไปห่างจากมันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูรู้กูเข้าใจเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นเหี้ยอะไรวะเอิร์ธ
กูเห็นตุ๊กตาเว้ย
กูทางกล้องกูเห็นมึงจับอากาศอ่ะ
เออมันทำแบบนี้ ไม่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 
เฮ้ยไม่
โอ้โห The Marker เหรอ
ไอ้เหี้ยนี่มัน The Marker แล้วขนาดย่อมปะวะโอ้โห
อ้า
โอ้ไอ้เหี้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะ เออ stun ที เออเออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยหมดยังวะ
หมดยังวะ ให้ถามเหมือนกูเลยหมดหรือยังจะยิงต่อไอ้อะกำลังมัน
เออ เมื่อกี้ปืนกูโคตรแรงเลยอะ
ลูกเป็นลูกซองแล้วเหรอปืนมึงอะ
ไม่มันเป็นปืนเหมือนปืนเข็มอะปืนยิงแล้วแบบแม่งปลิวไปเลยอ๋อ
เฮ้ยอ่ะ กูเหยียบถังระเบิดไอ้เหี้ยกระทืบเต็มเต็มขากูเลยเว้ย
<laughs> มึงไอ้เหี้ย มึง ไอ้เหี้ยสภาพมึงเหมือนไอ้แค่ออริทันเหรอไอ้เหี้ยไลเนอร์ไอ้สัตว์ โดนระเบิดอะเต็มหน้าเลยเว้ย
ปิวเลยไง
เออกูขอทดลองไอ้เหี้ยนี่หน่อยดิ
อ๋อ
โอ
น่า
้
น่าใจนี่เจเนซิสเอสเตซิสนั่นแหละแต่กูไม่เคย
เออเมื่อกี้มึงเห็นอะไรวะมึงเล่าให้กูฟังบ้างดิ
มันเป็นตุ๊กตาเว้ยแล้วมีมันแล้วมันพูดกับกูอยู่ว่าแบบพ่อพ่ออยู่ไหนโอ้ นั่นแหละ
น่ากลัวว่ะ กูเห็นกูไม่เห็นอะไรเลยเหี้ยฝั่งกูอะ
โอ้
โอ้ยของเต็ม ไอ้เหี้ยกูยอมทิ้งยาเลยกูบอกให้
มันคืออะไรวะ
ไม่รู้แต่เขาบอกมันเป็นของแร่อะ เอาดิ เอาดิเก็บโอ้ยเหี้ยของเต็มอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย อะไรวะทิ้งยา กูยอมทิ้งยา นี่ไงเก็บไอ้สัตว์ไอ้เอ้ยมันกด ESP หาโม อ๋อเอิร์ธมันมี workbench ตรงนี้
เออเดี๋ยวกูแต่งปืนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค อ๋อไอ้กล่องอันนั้นน่ะมันทำให้แบบเพิ่มแร่ได้เว้ย เข้าใจแล้ว เมื่อไหร่เราจะได้ชุดใหม่วะ
อืม
หมดยังวะ ไอ้เหี้ยเอิร์ธนี่มันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย What the
เอาปืนมือเดียวดีกว่า
ไอ้ยานลำนี้ดูดพลังงานจาก marker เอิร์ธโคตรเหี้ยเลยเว้ย
อย่างเฮียเลยโอ้ยคัน
มึงดูดิ ยานลำนี้ทำลำดูดพลังงานจาก marker เว้ย กูใช่ปะวะผมก็ไม่รู้นะ โอเคเรามา ดูซิมีอะไรให้แต่งบ้าง
ยิงพวกเฮียนี่แม่งประมาทไม่ได้เว้ย กูพร้อมแล้วมา
เราหมด part
กูได้ shotgun ได้ shotgun มาแล้วเว้ย
โอเคงั้นเรากลับใช่ไหม โอเคกลับไปทางเดิม ไป
สุดท้ายกูก็หลอดไปเองกันเลย
เฮ้ยไอเอิร์ธ เอาดิเอาดิเอาแม่งดิเหี้ยไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์แดกโดนัทไปมึงอะแดกเฮ้ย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 
เออกูมีลูกซอง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยแมลง
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยคันหลัง
อ้อยอ้อย
เอิร์ธเกาให้เกาให้เกาให้
เสร็จแล้วเว้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเว้ย
อ๋อ
เฮ้ยโอ้อะไรวะเมื่อกี้
โห อะไรวะน่ะเออลองดิเอาดิ
โอ้
หูเออต้องลองแล้วว่าต้องลองปืนใหม่แล้วว่าเอาดิ
โอ้ อันนี้ลูกอันนี้ลูกอันนี้ลูกซอง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์โอ้โหไวอาก้าแพ็ค
แหวกคา
โหแพ็คใหญ่ด้วย อันนี้ไปทางนู้นแล้วทางนี้ไปไหนวะทางนี้เราเคยไปได้ยัง
ยัง
ไปแล้วเนี่ยออก ไอ้เหี้ยนี่
ถ้ากูยังไม่ได้เก็บอะไรวะนะเอากูเก็บยังเก็บไปครบเหรอดีแล้วที่แวะมา
เสียงกระสุน ปืนกู กลับมา กลับไปทางเดิม
แต่เรดาร์ชี้ไปทางนู้นคืออะไร
ไอแซคมึงจะตะโกนทำไมวะ
แล้วทำไมกูไปทางนู้นน่ะเรดาร์ไปทางนู้นน่ะ
มึงลองกด B ค้างนะแล้วมึงก็ลองกดเลื่อน
เออ
looking ดูเว้ย
Great. They must have
เยี่ยม เลย
เยี่ยม
life support. They think?
พวกเราคงทำลายระบบดำรงชีพ ไปแล้ว
They're trying to trap us on this ship.
คิดได้ ด้วย
We have to get out of here.
เราโดนกับดักในยานนี้เราต้องออกไป
พวกมันพยายามจะดักเราบนยานลำนี้แล้วลอกไปจากที่นี่
มีความคิดด้วย
เยี่ยม แม่งคุยกันเร็วมากอ่ะจริงๆนะ ตรงนั้นเราไปแล้วนี่
เหรอไปทางไหนวะ
ทางนี้
ทางนี้ดิ ไป
โอเค ไป
ถือว่ามีความคิดงั้นหรือกูเริ่มกลัวแล้วเว้ย
อยู่ดีมันก็แบบมันก็ฉลาดว่ะคิดว่าไงวะ
ทางนี้
โอเค อย่าลืมเติมออกซิเจนนะ
ตรงนี้มีให้เติมจำได้ไป
ไหนวะอยู่ไหนอะ
ลงมาดิไป นี่ไงออกซิเจน
เยี่ยม เยี่ยม
โอ้แล้วก็ไป้
โอ โอ้ ไอ้เหี้ยอ้วน
หน่อยสักหน่อย
ไอ้เหี้ยอ้วนตรงนี้เราฆ่าไม่ตายนี่มึงคิดว่ามันจะอยู่ไหม
ก็เมื่อกี้ไงเก็บไปแล้วไง
เอ้ยข้างหลังมีของไอ้เหี้ยโง่มึงรีบขึ้นไปทำไมวะ
อ้าว อ้าวเอาไปแสกข้างหน้ากูโง่กันเลย
<laughs>
เห็นลูกซองที่กูถือด้านตรงข้างๆกูไหม
ข้างล่างมีของเต็มเลยมึง
เดี๋ยว
เลยมึงปรับไปปะละเลยไปแล้วเว้ย
เออไม่ใช่หรอกเราหนีไอ้เหี้ยหนีนั่นก็ไปก่อนเลย
เอ้ยกูขึ้นไปรอละไอ้เหี้ยจะตาย โอเค
โอ้โอ้โอ้
ฮึบ
ไอ้เชี่ยนี่มันโมบายเดียวกันกันนั่นเลยไม่ใช่เหรอกับยานที่แล้วเลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้เอิร์ธดูนี่ดิ
ขึ้นมาละแป๊บนึง
โคตรเหี้ย มึงขึ้นมาด่วนเลยเว้ยก่อนที่กูจะตายมึงขึ้นมานะขึ้นมา
ขึ้น มา มึงบล็อกมึงบล็อกมึงบล็อก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วมึงเล็งไปตรงนู้นเว้ย
อ่า ทำไมวะ
<laughs> มึงเห็นอะไรปะตรงนั้นแหละ
กูเห็นขวานกูเห็นขวาน
เนี่ยเห็นยัง
ไม่เห็นอะไรเลย
เอ้ากูเห็นมันยืนเป็นตัวคนยืนโง่ๆสองตัว
แม่
ไอ้สัตว์
แม่ไอเมียกับลูกกูเปล่า ยืนมองดูมึงไง
กูหลอนว่ะเดี๋ยวรอดูคลิปกูเหี้ยไม่โคตรเหี้ย
ป่ะรีบไปเถอะออกซิเจนจะหมด
ไปรีบวิ่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะตายกันหมดเว้ยแบบว่าเล่นมาตั้งนานเหี้ยตายปุ๊บเริ่มใหม่อย่างงี้นะไปเล่นใหม่เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ร้องร้องอ่ะ
ร้องเลย รีบไปเติมออกซิเจนข้างนอกแล้วก็ปิดคลิป
What was it, Carver?
มันคืออะไรวะ Carver ไม่ให้นายเห็นอะไร
ไม่ได้บอกเลยไม่พูดไม่พูดด้วยไม่พูดไม่พูดกับมึงอ่ะไม่พูดเลย
<laughs> โอเคแล้วกลับไปที่ยานตรงไหนวะ ตรงโน้น
ทำไมตรงนู้นมันชี้กูไป70 กว่าเมตรตรงนู้นวะ
มึงต้องเล่นลูกกิ้งดูสีฟ้า quest หลักสีนู้นอันนี้คือแบบ ถ้าเกิดสีม่วง สีม่วงจะเป็นชุดสูทอะอัปเกรดชุดสูทส่วนสี สีม่วงจะเป็น bench ให้เอกับอัปเกรดปืนอ่ะส่วนสีฟ้าเป็น objective quest หลักเว้ย
เออ ตาไปเถอะไอ้แซคลูกเมียกูตายแล้ว
ไปเถอะเธอไปที่ที่ดีกว่าไปอยู่กับ
เขาเป็นทีมแมนดาวอะ
เศร้าไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้า
ไอ้เหี้ยอยู่ดีไอ้แซกก็โดน NTR เฉย เอาละคุณผู้ชมวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะก็ถือว่าเป็น part สำหรับเล็กๆน้อยๆนะสำหรับ John Carver นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเป็น part แยกเล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้เหมือนจะถ้าที่เจอเมื่อกี้เราเจออะไรบ้างนะเอิร์ธที่กูไม่เห็นแต่ผมจะแปะคลิปผมจะแปะมุมมองของไอเอิร์ธไว้ให้นะครับผม ซึ่งเจออะไรบ้างเราไปดูในคลิปเลยดีกว่าแล้วก็ขอจบการไปก่อนเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วย กดแล้วขอให้หำใหญ่แฟนสวยใช่ไหมเอิร์ธ
สวยมาก bye bye พ่อหนุ่ม The Marker เจอกัน part หน้าจะยิง